ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า อย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วว่าหนังสือกิจการอัครสาวกเนี่ยตอนหลังๆมามันไม่ใช่ของอัครสาวกทั่วไป แต่เป็นของนักบุญเปาโลนะครับท่านทำงาน ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย และไม่ได้นับแผลที่ เขาตีท่านก็ดีหรือว่าไม่ได้รับโชคชะตาที่บอกว่าเรือล่ม3ทีแล้วก็ลอยคออยู่ในทะเล3วันอะไรทำนองนี้นะครับ นักบุญเปาโลได้รักษา คนง่อยอยู่ที่เมืองลิสตรานี่นะครับ เมื่อ คนมาเห็นเข้า พวกเขาก็ ชื่นชอบแล้วก็ร้องประกาศเป็นนั่นเลยว่าโอ้ยพระเจ้า ได้มาอยู่กับมนุษย์แล้วพระเจ้ามาอยู่กับพวกเราแล้ว จึงได้รักษาคนง่อยอยู่ที่เมืองลิสตรานี่นะครับ พวกเขาก็ตั้งชื่อบานาบัสว่าเป็นพระเจ้าเซอุส แล้วก็ตั้งชื่อของนักบุญเปาโลว่าเป็นพระเจ้าเฮอร์เมส ถ้าพี่น้องไม่เคยอ่านเรื่องนี้ก็คงจะไม่เข้าใจแต่จะขออธิบายนิดหน่อย คือนิยาย ของพระเจ้าเซอุสและก็พระเจ้าเฮอร์เมสนี่นะครับก็เป็นนิยายของกรีกนะครับ ก็บอกว่า พระเจ้าทั้งสององค์ของกรีกนี่นะครับก็มาที่เมืองลิสตราเนี่ย มาในรูปแบบของผู้ที่ เสแสร้งเพื่อพวกคนจะได้ไม่เห็น คืออำพรางมาในรูปแบบอำพรางนะครับ แล้วก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ถูกกระทำ ไม่ดี จากชาวเมืองทั้งหลายเนี่ย พวกเขาเวลากลับไปแล้วพระทั้งสองก็เลยลงโทษพวกชาวเมืองนี้อย่างสาสมเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะ นิยายเรื่องนี้ที่เล่นบทบาทสำคัญในอดีตที่เมืองลิสตรานี่ละมั้ง ที่ทำให้พวกเขาตอนนี้มา สำนึกว่าสองคนนี้คงจะเป็นพระเจ้าซีอุสหรือพระเจ้าเฮอร์เมส พวกเขาคงจะจำว่านิยายนั้น ไม่ต้องการให้มันมา ซ้ำอีกก็คือว่ามองเห็น มนุษย์มองเห็นพระเป็นแค่มนุษย์ คราวนี้ก็เลยพยายามที่จะทำให้มนุษย์นี่เป็นพระมันเป็นกันตรงกันข้ามเลยพี่น้อง และเปาโลกับบารนาบัส ก็ประกาศชัดเลยว่าบอกไม่ใช่นะพระเจ้าของท่านทั้งสองมีพระเจ้าเดียว และพวกเขานั้นไม่มีสิทธิ์เลยที่จะเรียก ถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้า เมื่อที่ได้รักษาคนง่อยในพระนามของพระเป็นเจ้าแล้ว พี่น้องครับ ไอ้คนจองหองเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ เมื่อใครที่ยกยอไปแล้วก็จะลอยไปเลยนะครับ แต่คนที่เข้าใจถึงความจริง เขาจะจองหองไม่ได้ก็เพราะว่า เขาไม่ได้ทำอะไรด้วยตนเองแต่เป็นพระพรของพระเป็นเจ้าที่ให้มา ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ว่า ผู้ที่มีบทบัญญัติของเราและปฏิบัติตามผู้นั้นก็รักเราและผู้ที่รักเราพระบิดาของเราก็จะทรงรักเขา และเราเอง ก็จะรักเขา และจะแสดงตนแก่เขา ผู้ใดรักเราผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเราพระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขาโอ้โห พระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์ แบบ ไม่ถือตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มนุษย์เข้าใจยากเพราะมนุษย์เองถือตัวมากเลยพี่น้องยิ่งมีตำแหน่งเนี่ยโอ้โหเดินนี่ทำให้คนอื่นต้องปฏิบัติรับใช้ต้องมองเห็นว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งยอด แล้วก็ มองไม่เห็นพื้นเลยนะครับแต่สำหรับพระเป็นเจ้าแล้วพระองค์สุภาพถ่อมตน นักบุญออกุสติโนหรือนักบุญออกุสตินเนี่ย ก็ พยายามอธิบายข้อความในตอนนี้ว่า พระเจ้ารักเราเนี่ยพระองค์รักอย่างไร ความรัก มันเป็นเหมือนอะไรนะท่านเขียน แล้วก็ ท่านก็ไม่ได้ พยายามอธิบายด้วยการเปรียบเทียบ เช่นว่า ความรักก็ดูได้ที่ตาของเด็ก หรือว่าดูได้ที่ดอกไม้ ที่ปลูกขึ้นมาก็ดีหรืออยู่ตามทุ่งนาก็ดี เวลาที่ลมโชยมาแล้วเนี่ย มันก็จะเต้นรำให้เห็นแกว่งไกวไปมาในแสงแดดที่สวยงามนะครับ แต่ท่านเขียนอย่างนี้ครับ คำตอบของท่านก็คือว่า ความรักนั้นมันมีหน้าตาอย่างไรก็คือ ความรัก มีมือที่จะไปช่วยคนอื่น ความรัก มีเท้าที่จะรีบเร่งไปหาคนจนและคนที่ขัดสน ความรัก มีตาที่จะมองเห็น ความน่าสงสาร และความขาดแคลน ความรักมีหูที่จะฟัง เสียงหายใจเสียงถอนหายใจ และความเศร้าโศกของชีวิตมนุษย์ คนอื่น นี่แหละก็คือ สิ่งที่บอกว่าความรักเหมือนอะไร นักบุญออกุสติน พยายามที่จะบอกว่าพระเยซูเจ้า ได้บอกว่าความรักนั้น มันไม่ใช่เรื่องของการพูด พระเยซูเจ้าบอกความรักมันจะต้องมีภาคปฏิบัติ และภาคปฏิบัตินั้นไม่ต้องทำที่อื่นหรอกครับ ขอให้พี่น้องเริ่มต้นที่บ้านของตนเองนั่นแหละ ทำได้เป็นร้อยๆอย่างเลย สามีภรรยาก็จะต้อง มีความอดทนสูง มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความปรึกษาหารือกัน มีความอดทน ต่อความบกพร่องของกันและกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้เรากลายเป็นผู้ที่สนองความรักของพระเป็นเจ้าได้ ครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้พี่น้องทุกท่าน ได้มีความสุขในการที่จะรักคนอื่นนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง